เดี๋ยวผมจะบอกนะสีเขียวทุกคนหันหันแล้วว่าจ๋านะสีเขียวจ๋าสีเขียวจ๋า หนึ่งสองสามสี่สามสี่พร้อมแล้วคสีเลนะะพร้อมแล้วสัญญาณมานะคะเลียวอยู่เลียอยู่ผ้าอ้าตาโอ้ตาตาสวสวยสเหีวสวยสเียวเลเียวเล้สเีวเ้ามให้วามี้ามแลเียวพอแล้วสเหียว

เราดีเกลียวเบียวมพวกเราดีเกลียวเบียวมพวกเราดีเกียวเียวมเอาเนื้อใหม่เนื้อใหม่เอาเนื้ออีกรอบ่องได้่ทนสา

เอากันเลยหรือเปล่าครับะไ,ระ,ะ,ไระไมเป็นอะไรที่เพาะหน้ามากๆครับว <c oughs> จวสวย 苗老，苗老，苗老，